พี่น้องมื้อนี้เข้ามางานงานแต่งงานแต่ง
โอ้โห โอ้
เนเจอร์
งานแต่งโอ้ยโอ้ยมามาโอ้ย
เอาหมาไปย้อยเอาหมาไปย้อย
งานมันงานมัน
โอ้ยงานแต่งโอ้ย
อันเดียวกันบอก
งานหมันงานแต่งเดียวกัน
บอกคนละงาน
เออคนละงานเขาสิได้แต่งอยู่พี่น้องเขาเว้าไป
เขาสิไปแต่งอยู่
งานมันน้องสาวแอนเดอน้องสาวมื้อนี้
ไอ้น้องสาว
แอนเดอร์น้องสาว
หลานมีสักเป็นหยังเนี่ย
น้องนุซี่น้องตัวเล็กนะ
หนูมีสักเป็นหยังมาเนี่ย
ก็เป็นน้องไผ่
กับน้องไม่ครูเลยพี่น้องน้องไผ่นะ
นี่
อืม
มีสักเป็นน้องไผ่อุ้ย
น้องไผ่ยินดีด้วยนะคะ วันนี้
นะคะ
เสียอวยพรตอนหัวแขนดอกสิมีแนวสิเว้าอยู่
นาน
นั่น
แกงแกง
สาธุ
ขายเด้
อ่าผูก
มาแกง
บ่แม่นอวยพรได้ขาย
น้องไผ่ก่อน
เอาน้องไผ่ก่อนเอาเอา
โอ้ยล่าสุด
อืม
ถึงผู้แหลกเลยนี่
อายุแดงมีฮีอยู่ดีมีแหงเฮ้ย
โอ้ยเตี๋ยเราไปฟังกันก่อนนะสัน
เออมีหยังก็ให้อภัยกัน
อย่า อย่าพูดไปดี
เดี๋ยวเฟซเฟซดูหลายว่าเป็นเฟซดอกสตอรี่
เอ อ
เอาแสดงว่าพี่เอกซอง
ซอง
อุ้ยตายแล้ว
หนู มันเป็นเพื่อนกันมันก็จะขึ้นฟึบมาไงเห็นเบิร์ดเนี่ยเรื่อยก็เห็นอืม
เออเออเออ
โอเคค่ะ
เห็นกันเบิร์ดนะ
ขอบคุณนะค
ไป
หลุมแขนมาเนาะติ
ะ
โอ้ยบัดโอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงนี่
เรือส่วนบ่พี่เอ
บอบอแขนมันบริใหญ่ไผ่ไผ่ผู้แขนมันสั่นนิดนึง
พี่เอเรือส่วนผูกบ่
ไปหาส่วนก่อน
อาส่วนก่อนสิ
เออให้ดูแลกันดูแลคู่มันดีๆให้มัน
บุเด
นี่จ้ะ
ถึงมือนั่นละ
ถึงมือใด
นั่นละ
มือนั่นละ
เมื่อนั้นแล้ว
มือใดก็มือนั่นละ
อีกโดนอยู่บ่
บ่บ่ให้โดนมานั่น
เอ
อีกโดนอยู่บ่
ดอก
อพอพี่เอ๋
อ่า
มันสิปะ
ไม่ออกค่าดอกซอย
มันสิปะกันก่อนเนี่ยมันโดนปะนั่น มันต้องเฝ้าแต่งผู้ใดก็หาเงินต่อไป
บอก โอเ
รอพี่เอ
เอ๊ะก็ต้องมา
ค
พี่เอเสียยืมอยู่ไปยัง
ขอบคุณนะคะ
อ่
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่เอ
า
ค่ะขอบคุณมากมาก
นะคะ
อ่ารักรัก
คุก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 
ขอบคุณมากมาก
ไปน้องน้ำตาล
คุกคุกเป๊ะ
ผูกยากแล้วแขน
อ่ามานี่พี่น้อง
ไปพี่เล็กก็ได้
ก็ได้
น้ำตาลมานี่
ที่เราน้ำตาล
ขอบคุณน้องน้ำตาลนะ
พูดอยู่ในใจ
นะคะ
คะ
แล้วกัน
มีคนถามหาน้องน้ำตาลเยอะมากเพราะว่าในไลฟ์สดเพราะว่าน้ำตาลมา
ใช่ไลฟ์สดคนถามเยอะกับ
อืม
ไหมน้ำตาลมาก็บอกว่ามาอยู่นะคะ
พูดอยู่ในใจนะ
น้ำตาลข้าวน้องว่าทายงาน
พูดอยู่ในใจเมื่อไหวพ่อได้พี่น้อง
พูดอยู่ในใจ
พูดอยู่ในใจ
จะไปซีน้ำเพลิน
นะ
ไว้พ่อเนี่ยน้ำตาลเป็นคนตลกอยู่
บอกว่าห้ามโพสต์อะไรอีก
เออ
ลง story เห็นอยู่ทุกมือเว้ย
นั่นเป็น
นี่
เออเป็นตัวอย่างที่ดีให้เป็น
ผู้ใดโพสต์
ไม่อยากให้ใครต้อง
ตัวอย่างที่ดีให้น้องบัดนี้
ใครโพสต์
เอ้ยเห็นบ่บอกบ่ถึงแล้วนี่
ไม่อยากให้ใครเสียใจ
เอาขยับมาอีก
ให้รักกันนานๆนะคะ
อืมไม่เสียใจ
ขอบคุณค่ะ
ถามมือหนูกันเด้ออีกสิบปี
เว้ยอีกสิบปีก็ไล่ไปตอนนี้สิบเจ็ดสิบแปดปีก็อีกประมาณอ่าเกือบสามสิบนะคะ
อืม
สรุปรถสีอะไร
รถสีดำ
อ่ะ
งานงานใครเนี่ย
แต่งไหมรถรถสีดำแต่งไหม
มีคันเดียวแหละบ้านพักน่ะ สีดำน่ะ
อื
นอกนั้นก็
เออ
ม
สีขาวหมด
ว่าตายแล้ว
ขอบคุณน้ำตาลด้วยนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องสาวด้วยนะคะ
ไป
ขอบคุณพี่เอ ขอบคุณ
ขอบคุณพี่
จ้า
บอสทุกคน
เอขอบคุณบอส
ขอบคุณ
ด้วยนะ
ด้วยนะคะ
ค่ะ
คะ ขอบคุณอีหลีขอบเว้ยซึ้งแห้งซึ่ง
ไม่คิดว่า
ค้างเขาไหนของเราแล้ว
ไม่คิดว่าคนจะมางานเยอะขนาดนี้
อีหลี
กะลองเพลงลีลาวดีให้ฟังแหน่อายฮักเจ้า
โอ้
โอ้
อีหลี
ย
ย
เอ้าแม่ลำโพงกับพี่แม่เนาะ
โมเห็ดเต็นซะ
เอ้ยพี่เอน่ะนะ
โอเค
แกงเลยหนึ่งต้องต้องให้พี่เอร้องได้พี่เอร้องเพลงมวน
อะไรพี่น้อง อื
ผมสวยมาก
อะไรพี่น้องมางานนะคะ ข้างนอกก็มาเกือบทุกคนนะคะจะแดนเสิร์ฟไปใส่วุ้นมันนี่
อันใดพี่
มาอยู่น้องการ
เรียนเชิญเข้าเจ้ามาอยู่
ไอ้น้องการแค่ทีบ่
แม่มีแต่แล้วก็คู่หนึ่ง
แมนมีแต่ก็ตาตาก็คู่หนึ่ง
อืม
คู่หนึ่งนะคะก็
นะคะ
จ้ามีความสุขหล
มา
ก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะจ๊ะ
ายๆอืม
ขอบคุณบอสขอบคุณพี่พี่น้อง ดีใจแห้งที่ทีมงานเรามานะคะ ดีใจแห้ง
โอเคพี่น้องกินอิ่มแล้วก็ผูกแขนเป็นธรรมเนียม
ขอบคุณ ขอบคุณ
อ้าย
แมนค่ะ
ซื้อลาบงัวเนาะ
โอเคค่ะ
คนแทงบอกว่ากินเขามาแล้วคนว่า
กินมาแล้วกินอีกคือเก่า
เอาพอหลามม่วงไงต้องได้กินหลามม่วง
มันเสียสินน้ำใจ
วันเนี้ย
แมน
กินจุ
ว่าแมนดอกมันขออ่านก็คือดอก
จ้า
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ไม่ถ้าถ้าเรา.